สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผม แกะกล่องนะครับ แกะกล่องท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ โอ้ได้เยอะมากเลย <laughs> ปลูกได้เยอะเลยนะเนี่ย เป็นท่อนพันธุ์อ้อยพันธุ์ เกษตรศาสตร์ 60 นะครับ ก็จาก พี่ที่น่ารักคนหนึ่งนะครับ <laughs> พี่ มุกแกเยอะมากพี่ จากช่อง YouTube นะครับ เป็น ช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจนะครับ ของภาคใต้นะครับ อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจ ครับ นี่ แกบอกว่า ตาอ้อยถ้าเป็นตาอ้อยของ ถ้าเป็นอ้อยพันธุ์ไทยนะครับ ตาอ้อยจะเป็น2ชั้นนะครับ ถ้าเป็นอ้อยของคนไทยอ่ะ แต่ว่า ถ้าเป็นอ้อยของคนไทยนะครับ ตาอ้อยจะเป็นโฟกัสไหม ตาอ้อยจะเป็น2ชั้นนะครับ ไม่รู้2ชั้นยังไง แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยญี่ปุ่นเป็นอ้อยจีนเนี่ยจะเป็นตาชั้นเดียวครับ <laughs> อันนี้เล่นมุกนะมุกนี่อันนี้พูดเล่นนะครับไม่ใช่นะฮะ บอกคนไทยตา2ชั้นคนญี่ปุ่นคนจีนตาชั้นเดียวเพราะฉะนั้นอ้อยก็ต้องเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นตา3ชั้นอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้อดนอนนะครับ นี่เป็นท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำนะครับเป็นท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำแกบอกว่าแกจะคัดลำเล็กๆมาแล้วก็เป็นส่วนปลายมาให้ผมเพราะว่า มันจะได้ใส่มาเยอะ ได้ใส่มาเยอะดูแกให้มาดิครับเต็มกล่องอายะเลย เต็มเปี้ยเลย เกษตรศาสตร์ 60 เป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับสีของน้ำที่ผมดูในคลิปแกผมยังไม่เคยกินหรอกพันเนี้ยแต่ผมดูในคลิปแกปลูกมานานแล้วแหละ สีน้ำ เหลืองอมเขียว ในวิดีโอนะแต่สีจริงๆยังไม่เคยเห็นแต่ดูในวิดีโอนะมันเป็นสีคล้ายๆสุพรรณเลยครับสีเหมือนสุพรรณเลย แต่มันมีผมไปดูเนี่ยมัน <laughs> มีคนคอมเมนต์ในใต้คลิปแกนะมีคลิปหนึ่งอ่ะคลิปคั้นน้ำอ้อยอ่ะ บอกว่า อร่อยกว่า <laughs> น้ำอร่อยกว่าสุพรรณอีกสุพรรณโยนทิ้งไปเลยโอ้ยมันแม่นว่า แต่ก็อร่อยครับแกบอกว่ามันอร่อยเท่าที่มีคนพูดหลายๆคนนะที่ดูใน YouTube นะมันอร่อยอยู่ฮะแต่ว่า อาการอร่อยมันจะอร่อยกว่า หรือน้อยกว่าอันนี้อยู่ที่คนกิน นะอยู่ที่คนกินแต่ถามว่า ความหอมนะ ถ้าพูดถึงเรื่องความหอมเรื่องของกลิ่นเนี่ยอ้อยแต่ละพันธุ์กลิ่นต่างกันนะครับอันนี้เป็นจุดเด่น ส่วนรสชาติก็ส่วนหนึ่งรสชาติก็ส่วนใหญ่แต่เรื่องกลิ่นเนี่ยมันต้องมีมันเป็นเอกลักษณ์ของอ้อยแต่ละพันธุ์นะครับแต่พันธุ์นี้เขาบอกว่าหอมอยู่ ว่าหอมอยู่สุพรรณว่าหอมแล้วนะบอกว่าพันธุ์นี้หอมสู้กับสุพรรณได้เลยเขาบอก แสดงว่ามันก็ต้องหอมมากนะสำหรับน้ำนะครับ แต่คลิปที่ผมลงไปเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับคลิปอ้อย เมียรกเหมยเซานะอ้อยของเวียดนามอ้อยเบอร์หนึ่งของเวียดนามครับโอ้นั้นกลิ่นโคตรแรงเลย อันนั้นกลิ่นแรงมาก เนี่ยเวลาผมได้ท่อนพันธุ์มาผมจะดมกลิ่นอ้อยนะฮะถ้าเราตัดขวางเนี่ยแล้วดมกลิ่นเนี่ย คืออ้อยเนี่ย เราได้กลิ่นมันยังไงอ่ะคั้นน้ำมากลิ่นมันก็อย่างนั้นแหละฮะมันก็จะมีกลิ่นของอ้อยเนี่ยปนมาเสน่ห์ของอ้อยอยู่ที่กลิ่นนะเสน่ห์ของน้ำอ้อยน้ำอ้อยมีรสชาติหวานอยู่แล้วแต่ถ้า มันมี ความหวานที่อร่อยความหวานที่กลมกล่อมมันก็ดีแต่ถ้ากลิ่นมันไม่หอมมันจะด้อยความหวาน รสชาติมันจะถูก มันจะเป็นจุดบอดของรสชาตินะแต่ถ้าอ้อยไหนที่หวานหอมแต่อ้อยไหนที่หวานอร่อยแล้วมีกลิ่นหอมโอ้อันนี้คูณ2เลยครับ จุดขายมันจะมีคูณ2ไปเลย เพราะฉะนั้นอ้อยที่ผมว่าหอมหวานก็คือสุพรรณบุรี50หอมหวาน สิงคโปร์ หอมหวานแต่ไม่หวานมากอละมุนสิงคโปร์นะแล้วก็ วันนั้น คือท่อนพันธุ์อ้อยสีสำโรงอ่ะตอนนี้ผมสั่งมาเยอะมากนะครับผมจะปลูกในพื้นที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ ระหว่างที่ผมคือเขาส่งมาให้เป็นท่อนยาวใช่ไหม แล้วผมไปตัด เป็นท่อนท่อนละ2ข้อตา3ข้อตาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะ บ่ม เพื่อที่จะไปปลูกนะครับ อ้อยสีสำโรงนะฮะ กลิ่นแรงมาก กลิ่นขึ้นจมูกมาเลยตอนที่ผมตัดนะตัดเฉาะ ป๊อกป๊อกป๊อกอะไรเงี้ยตอนที่จะไปบ่มอ่ะกลิ่นขึ้นมาเลยฮะกลิ่นของอ้อยนะ กลิ่นแรง กลิ่นแรงนี่หมายถึงว่ากลิ่นความหอมของอ้อยนะครับมันแรงมันหอม ผมว่าสีสำโรงเป็นอ้อยทางเลือกไม่ใช่ทางเลือกแหละผมว่าน่าจะเป็นอ้อยหลักใน ในเร็วๆนี้แหละครับในปี อ้อยรุ่นถัดไปเนี่ยผมว่าคนเอาสีสำโรงมาคั้นขายเยอะพอสมควรเพราะว่ามันเริ่มแพร่หลายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ตอนนี้คนก็เริ่มไปปลูกขยายพันธุ์และจะมีมาขายตามท้องตลาดเยอะขึ้นนะครับ สุพรรณบุรี50นี่คือมันมีอย่างแพร่หลายแล้ว สีสำโรงกำลังมาเลยนะครับแล้วก็มีเกษตรศาสตร์มาด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นอ้อยคั้นน้ำทางเลือกหนึ่งแต่ผมยังไม่เคยชิม แต่สีสำโรงอ่ะผม ก็เอาท่อนนั่นแหละมาเคี้ยวกินแล้วก็ดมกลิ่นโอ้โหมันยอมรับว่ามันหอม แต่พันธุ์นี้เดี๋ยวผมจะลองดู เดี๋ยวผมจะลองสับแล้วก็ อันไหนที่พอจะเคี้ยวกินได้ก็ลอง test นะอย่างเช่นแก่ๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะลอง test กินดู อย่างเงี้ย เดี๋ยวดมก่อน มันก็ ดมตัวนี้ไม่รู้เลยครับมันอับมามันอบมามันได้แต่กลิ่นเชื้อราตอนนี้ เพราะนั้นไอ้ส่วนไหนที่มันไม่งอกรากเนี่ยจุลินทรีย์ยังเข้าไม่ถึงเดี๋ยวผมจะตัดชิมตัดดม แต่ กลิ่นหอมสุดซีสำโรงได้ไหมณตอนนี้นะที่ได้กลิ่นขึ้นมานะครับ ยังบอกไม่ได้ยังเพราะว่าด้านนี้มันโดนจุลินทรีย์กินแล้วมันแห้งนะเห็นไหม มันต้องตัดสดฮะต้องตัดสดแล้วดม ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ตัดก็ตัดซะเลยสิเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คือผมแนะเทคนิคง่ายๆฮะ อ้อยหอมไม่หอมก็ตัดดมเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอวางกล้องก่อน
พันอะไร
เกษตรศาสตร์60อันนี้เขาให้ฟรี แกช่อง YouTube ไอจากภาคใต้ อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจ แกให้พี่ฟรีท่านอ้อยคั้นน้ำอยู่แหละ นี่ครับ ผมสับแล้ว เนี่ยเอาท่อนนี้ก่อน เนี่ย ดมด้วยกันครับ เป็นกลิ่นอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นต่างกับสีสำโรงเลยกลิ่นต่างจากสีสำโรงแล้วก็สุพรรณเลย แต่หอมไหม หอมเป็นเอกลักษณ์ของ ไม่หอมไม่เหมือนอะ กลิ่นไม่เหมือนสุพรรณ กลิ่นไม่เหมือนสีสำโรงนะครับกลิ่นไม่เหมือนสุพรรณกลิ่นไม่เหมือนสีสำโรง ผมจะบอกนะมันจะคล้าย เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวชิมนะฮะเดี๋ยวผมชิม เดี๋ยวผมชิมด้วย ชานก็ไม่ค่อยแข็งนะครับ ชานก็นิ่มใช้ได้อยู่นะครับ พอรู้ละ พอรู้รสชาติละ ก็ มันเป็นกลิ่น คล้ายๆน้ำผลไม้เลยจัง <laughs> น้ำ บอกไม่ถูกมันก็เป็นกลิ่นอ้อยของเกษตรศาสตร์นี่แหละแต่ว่าผมก็บอกไม่ถูกมันเป็นรสชาติไงแต่ว่า ความหอม ขึ้นจมูก อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นท่อนพันธุ์ที่อ่อนแก่ขนาดไหนนะแต่ว่ารสชาติมันหวานแล้วแหละเนี่ยผมกินแล้วมันหวานหวานหวานเจี๊ยบเลยนะครับน่าจะเป็นท่อนแก่พอสมควรนะครับ ก็ป้องมันสั้นนะ สะสมน้ำตาลเต็มที่แล้วเนี่ยเปลือกแข็งแล้ว ปักละ ก็ได้รู้รสชาติประมาณหนึ่ง เป็นสไตล์ของเขาครับไม่เหมือนสุพรรณ ไม่เหมือนสุพรรณไม่เหมือนศรีสำโรง ก็เป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของอ้อยแต่ละพันธุ์แต่ถามว่าความหอมสู้ศรีสำโรงได้ไหมอันนี้ส่วนตัวของผมนะ ผมว่าความหอมสู้ศรีสำโรงไม่ได้ นะครับ ความหอมสู้ศรีสำโรงไม่ได้ ซึ่งผมเคี้ยวเหมือนกันเคี้ยวกินเหมือนกันนี่แหละความหอม อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นความ เอ็นเอียงของว่าผมชอบกลิ่นสีสำโรงหรือเปล่านะแต่ว่าผมว่ามันหอมสู้สีสำโรงไม่ได้นะครับ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะครับอร่อยหอมหอมอร่อยนะครับ หอมอร่อยแล้วก็ไม่แข็ง ครับ หอมอร่อยไม่แข็งนะครับ เอกลักษณ์ครับเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ ถ้ากินแบบเนี้ย ถ้ากิน ไม่ใช่ถ้ากินแบบนี้ ถ้าคันเอาไปคั้นน้ำขายนะครับ เอาตั้งไว้3แก้วเนี่ยอันนี้สุพรรณบุรี50อันนี้ศรีสำโรงอันนี้ เกษตรศาสตร์เนี่ยเราให้ทุกคนหยิบจิบ ให้จิบทีละแก้วนะ รสชาติต่างกันอย่างสิ้นเชิงหรือ ผมจะพูดแบบนี้หรือถ้า ผมเอาไปขายอย่างเงี้ยผมเอาไปขาย ข้างทางขายในแถวหมู่บ้านผมนะ ขายเขาต้องทักเลยว่ารสชาติอ้อยเปลี่ยน เขาต้องทักเลยว่ารสชาติอ้อยมันเปลี่ยนไปเพราะว่ารสชาติมันไม่เหมือนกัน มันจะมีกลิ่น ไม่เหมือนกันนะครับกลิ่นต่างกันไปเลยนะครับ ท่อนพันธุ์ทั้งหมดนี้น่าจะปลูกได้เยอะนะเดี๋ยวผมจะ ตัดเป็นท่อนละ อาจจะเป็นท่อนละ อันนั้นห่างๆหน่อยก็อาจจะ3ตาเอ้ย ทีหน่อยอาจจะ3ตาห่างหน่อยก็อาจจะเป็นสัก2ตา ตัดเดี๋ยวบ่ม คือไม่ต้องบ่มมันรากงอกหมดแล้วเดี๋ยวคงจะไปแปะไว้ที่ดินเลยนะฝนตก น้ำไหลขยะมาเต็มเลยนี่ คือผมตรงเนี้ยมันเป็นที่ลาดเอียง น้ำมันไหลมาจากทางนู้นอ่ะ เราทีนี้ถ้าบ้านไหนไม่ปิดฝาถังขยะแล้วหมามันจะโกยแล้วก็ขยะมันก็ไหลมากับน้ำ เต็มเลย โอเคใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยอ้อย เกษตรศาสตร์60นะครับ ลองไปหา ท่อนพันธุ์ถ้าใครอยากปลูกนะครับลองไปหาท่อนพันธุ์ มาปลูกนะครับ ของพี่แกก็มีนะไร่สมใจอ่ะ อ้อยคั้นน้ำไร่สมใจนะครับช่อง YouTube นะครับอ้อยคั้นน้ำไร่สมใจ นะครับ ไม่รู้แกขายราคาเท่าไหร่แต่ว่าอันนี้แกแบ่งแกให้ผมมาฟรีๆผมบอก ผมจะเอาไอ้ พันธุ์อื่นไปแลกแกก็ไม่เอา ไม่เอานี่ไม่ใช่อะไรไม่มีที่ปลูก <laughs> ไม่มีที่ปลูกแล้วก็ว่างั้น โอเคครับแกก็ มีน้ำใจแบ่งปันมาให้นะไม่คิดค่าส่งด้วยค่าส่ง100 บาท บอกว่าเดี๋ยว โอนค่าส่งให้ก็ไม่เอา โอเคก็ขอบคุณมากๆนะพี่แกชื่อ นี่นะครับ นวัฒน์ชูสอนนะครับ ก็ เบอร์โทรนะครับ 081-963-7931 นะครับ เป็น แกปลูกค่อนข้างเยอะนะปลูกคั้นน้ำเป็นหลักเลยนะครับ แกมีอ้อยคั้นน้ำหลายสายพันธุ์นะครับ ทางภาคใต้นะครับ สุพรรณก็มี สิงคโปร์ก็มี แล้วก็สิงคโปร์นี่แกมีสองชนิดเลยนะ สิงคโปร์ผมคิดว่าเอ้ามันมีแค่อย่างเดียว จริงๆมันมีสิงคโปร์2อย่างนะครับ แล้วก็ที่สวนแกมีส่วน อ้อยเกษตรศาสตร์แกก็มีนะครับอ้อยเกษตรศาสตร์แกก็มีด้วย เกษตรศาสตร์60นะครับ โอเคเบอร์นี้นะครับแคปหน้าจอแล้วก็ โทรไปถามแกเลยนะโทรไปถาม หรือเข้าไปที่ YouTube นะครับ ไร่สมใจ อ้อยคั้นน้ำเอ้ยอ้อยคั้นน้ำไร่สมใจอ้อยคั้นน้ำไร่สมใจนะตัวที อันไหนที่รากงอกเดี๋ยวไปแปะชำเลยอันไหนที่ยังไม่งอกเดี๋ยวบ่มต่ออีกสักหน่อยนะครับ เกษตรศาสตร์60นะครับอ้อย ทางเลือกอีก 1,000 นะครับ ปลูกติดสวนไว้หลายๆพันก็ดีนะครับ ไม่ใช่น้อยนะเนี่ยเต็มกล่อง เต็มกล่องอาญะเลย โอเคนะครับทักทายฝนตกตั้งแต่ตี 5ฮะ วันนี้พยากรณ์ทั้งวันนะครับฝนตก 50% เอ้ย 70% ทั่ว วันนี้ทั่วประเทศนะวันนี้ฝนตกทั่วประเทศนะครับ ใครบ้านใครที่ ผมไม่ตกทักมาหน่อยนะครับ <laughs> เขาตกทั่วประเทศเลยวันนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าพื้นที่ไหนจะ ตกหนาแน่นตกเบาบาง วันนี้เขาตกกันทั้งประเทศนะบ้านใครไม่ตกนี่ถือว่าโอ้ <laughs> ถือว่าไม่ตามกระแสเขาเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทักทายยามเช้าวันฝนตกนะครับวันนี้วัน เสาร์นะวันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่เท่าไรแล้วไม่รู้จำวันที่ไม่ได้ สวัสดีครับ